เอ ศุภชัยจับมือซุปตาร์อั้มพัชราภาสร้างปรากฏการณ์ห้างแตกเปิดตลาด A Fair อร่อยเกรด เอ ที่เซ็นทรัลชลบุรี ขนร้านเด็ดร้านดังทั่วไทยมาให้ชิมกันจุใจ ตั้งแต่วันนี้ถึง เจ็ด กันยายน เอ การันตีความอร่อย ชวนชิมพะโล้สูตรเด็ดจากร้านครัวพี่เอ พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษและดารานักแสดงที่จะมาร่วมสร้างสีสันทุกวัน ด้านอั้มไม่น้อยหน้าเชิญชวนแฟนๆไปอร่อยกันต่อในงานอั้มอั้มที่เซ็นทรัลลาดพร้าว สี่ถึงสิบ กันยายนนี้ ใครเป็นสายกินตัวจริงห้ามพลาด
สวัสดีทุกคนค่ะ พี่เอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่มางาน A Fair ที่เซ็นทรัลชลบุรีนะคะ เราจัด สิบสาม วันนะคะ และที่สำคัญสุดวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้จัดการนะคะ อั้มอั้มแฟร์นะคะ มาให้เกียรติกับ A Fair ด้วยนะคะ นึกว่าประสบความสำเร็จแล้วจะลืมพี่ไอเดียเขาไม่ลืมนะคะเขามา
ก็ก็เป็นแฟนน้องนะคะต้องมาหารุ่นพี่
ช่วยทุกวัน ช่วยทุกวัน พี่อ้ำบอกว่าพูดไปต่อไม่ถูกเลย เดี๋ยวให้พี่มาตูมาแจกแจงอย่างเงี้ย ช่วยกันค่ะแฟร์พี่แฟร์น้องอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็คือร้านค้าที่พี่อ้ำตอนนี้พักไป สาม วัน พี่เอก็เอาร้านค้าที่ในอ้ำอ้ำอะค่ะ มาลงอยู่ใน A Fair ด้วย นี่คือความพิเศษค่ะพี่อ้ำขา
ค่ะเขามาดึงคนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาดึง
แล้วเราก็จะดึงคนของเขาไปทางหน้าของเราเหมือนกัน
ใช่ พี่อ้ำก็เลยวันนี้มาดึงคน เพื่อจะไปครั้งหน้าที่เซ็นทรัลลาดพร้าว วันที่เท่าไหร่นะคะพี่อ้ำเซ็นทรัลลาดพร้าว
สี่สี่ถึงสิบค่ะ
สี่ถึงสิบกันยา
กันยา
กันยาค่ะนะคะ ชนกับ A Fair ด้วยนะคะ ชนกันสัก
เอาชนอีกแล้วเหรอ
น่าจะคล่อมสี่วันค่ะพี่อ้ำขา เพราะของพี่เอน่าจะจัดไปจนถึงวันที่สิบสาม
เราไม่ตั้งใจเนาะน้องใหม่เนี่ยก็ต้องขอโทษพี่เอเป็นอย่างมากเลยเนาะ
อุ้ยทุกคนถ้าไม่ต้องขอโทษ แค่ให้ทุกคนมา A Fair แทนอ้ำแฟร์ก็ได้ค่ะ เปลี่ยนเป็นจากคำขอโทษเป็นคำเชิญชวนว่ามางานพี่เอที่ชลบุรีเยอะๆไอ้เหี้ย
ก็ก็เชิญชวนเนาะทุกคนมาที่เซ็นทรัลชลบุรีกันนะคะ ของที่อ้ำอ้ำแฟร์ไอ้อ้ำอ้ำจำชื่อตัวเองยังไม่ได้แล้วตอนนี้เริ่มงงเป็นเอแฟร์อ้ำอ้ำนะก็อยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ อ้ำอ้ำจัด อ้ำอ้ำแฟร์จัด อยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันค่ะพี่อ้ำแต่เดี๋ยวจะโยกย้ายไปเพราะว่าเดี๋ยวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอะค่ะ
ค่ะ
จะจัดอ้ำอ้ำแฟร์ก็เลยเดี๋ยวก็ทั้งสองที่สามารถช็อปจ่ายได้หมดเลยเดี๋ยวครับดีใจมากน้องอ้ำ
ค่ะ
support พี่เอตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่เวสเกตแล้วน้องอ้ำก็ไปแล้วก็เห็นพี่เอจัดแล้วน้องอ้ำบอกว่าเนี่ยฉันอยากจัดแบบนี้บ้างเดี๋ยวค่ะ ก็ก็ดีใจเดี๋ยวค่ะ ตอนนี้จัดธุรกิจอะไรก็จะชวนน้องอ้ำไปเดี๋ยวค่ะ
ค่ะอ้ำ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 ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะใช่
ก็เราก็เดินดำเนินรอยตามรุ่นพี่ของเราอะค่ะ เอแฟร์เขาก็เลิศคนก็เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆมันช่วยกันเยอะเลยค่ะคือโชคดีว่าสถานที่มันกว้างพอให้คนมาสถานที่น้อยแล้วก็คือเอาว่าก็คงเต็มที่เท่าที่ทำได้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาทั้ง A Fair และอ้ำอ้ำนะคะ
อ้ำอ้ำอย่างเนี้ย
เราไม่เราไม่ตีกันนะ ถ้าคนจะสงสัยว่าเราจะตีกันไหมก็มันจะตีอะหลังบ้านกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคือเราก็รักกันแล้วก็ปรึกษาช่วยเหลือกันเสมอค่ะ
หลังบ้านอาจจะตีกันเล็กๆน้อยๆใช่ใช่ค่ะขอบคุณพี่อ้ำใช่ค่ะประสบความสำเร็จทั้งคู่
อย่างบ้านก็ตีกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็ยังตีกันทุกวันนี้นะคะ ค่ะ
เพราะว่าพี่อ้ำเนี่ยเป็นคนละเอียดมากค่ะเลือกร้านค้าแม้กระทั่ง prop ต่างๆที่ในงานพี่อ้ำดูด้วยตัวเองหมดเลยดูลามมาจนถึง A Fair ด้วยอะค่ะบางทีอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ตอนนี้ก็เดี๋ยวสั่งแก้เลยค่ะ
จับแก้เลยมาวันนี้นี่ตรวจแล้วจับแก้เลยอะค่ะอ่าพี่อ้ำ
โหจะบอกว่าอ้ำอ่ะ วันที่หกอ้ำน็อกไปแล้วอ่ะคือมาทางล่างที่แบบว่า อ้ำแสบตาตอนนี้ยังแสบตาอยู่แล้วก็ปากอ่ะ ร้อนในเลยเพราะว่าเรากินน้ำน้อยปูต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็กินเผ็ดด้วย
ชมชิมทุกวันนี่เนี้ย
ชิมอาหารเผ็ดด้วยลิ้นแตกไปหมดเลยอะไรเงี้ยนี่นี่เพิ่งดีคือเราตั้งใจค่ะไม่ใช่ไม่ต้องทุกวันแต่เราก็พยายามที่จะ ทำให้เต็มที่ให้ให้ร้านค้ารู้สึก รู้สึกว่าเขาโอเคอย่างเงี้ยแต่พอเขาเขาอยู่ตัวแล้วเราก็สามารถปล่อยได้นะคะ
ก็ดีขึ้นค่ะครั้งนี้มีพี่อ้ำมาอยู่ตั้งแต่วันเปิดก็เลยรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างเนี้ยค่ะหิวใจอย่างเนี้ยแล้วก็ทุกคนมาต้อนรับชาวชลบุรีมากันเยอะมากอย่างเนี้ยค่ะรู้สึกดีใจอย่างเนี้ยแล้ววันนี้ได้แขกรับเชิญเป็นพี่มาตูมมาช่วยเป็นพิธีกรให้ด้วยเพราะพี่อ้ำใช้ยาวก็เลยลากมายาวถึงงานนี้มาตูมมาหน่อยสิ
สง สงสารมาตูมมากมาตูมเนี่ย
อะไรอะไรพี่ขออนุญาตให้มาตูมยืนขวา
มาตูมคือส่วนหนึ่งในความสำเร็จของอ้ำอ้ำนะคะนี่เราพูดถึงเอแฟร์แต่ขอพูดอ้ำอ้ำนิดนึงว่ามาตูมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆคือมาตูมกับหนิงปณิตานะคะแล้วนี้เราก็เลยลากเขามาไหนๆก็ลากมางานแฟร์ของ
โอ้โห
อย่า
ลาก
พี่เรา
ใช้คำว่าอย่าใช้คำว่าลากมาสำหรับตูมอ่ะพี่อ้ำ
มาจนถึงงานพี่เอ
ให้ด้วยใจใช่ไหม
กับ พี่อ้ำกับพี่เออ่ะเหมือนเป็นคนคนเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะ
เพียงแค่ใช้แอปพลิเคชันคนละภาพเฉยๆแต่อ้ำเอคือเหมือนเป็นคนคนเดียวกันแล้ว จริงๆใส่ชุดไซส์เดียวกันได้แล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
แต่ใช้แอป
ตูก็เลยคิดว่าถ้าตูช่วยอ้ำอ้ำแล้วตูก็ต้องมาช่วยเอเหมือนกันเท่านั้นเองครับแต่ว่าอ้ำอ้ำเหนื่อยกว่านี้เยอะฮะ
ขอบคุณค่ะพี่ประตู เหนื่อยกว่าเพราะว่าเจ้าเจ้าของแฟร์อ้ำอ้ำเขาเยอะเรื่องเยอะแต่เออะอะไรก็ได
ขอขอโทษค่ะ เออพี่เอเขาเป็นคนสบายๆเขาอะไรกันได้เขาเขาปล่อยอะค่ะอ้ำไม่ปล่อยแม้แต่จุดเดียว
้ ค่ะ ไม่ปล่อยเลย
อ้ำไม่ปล่อยอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยคือเหมือนกับประสาท
เอาเอาเท่าจริงๆเรื่องเยอะทั้งคู่นะครับแต่ที่ทำ
ตูมก็เยอะเหมือนกันเพราะตูมก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มทีมงาน
คือคำว่าเรื่องเยอะของเราคือเราต้องการ คือจริงๆเราต้องการคัดสิ่งที่ดีที่สุดมาในตลาดของพวกเราดีกว่าใช้คำว่าของพวกเรา
ค่ะ ของพวกเราใช่
เพราะว่าเราตูมองว่าตอนนี้ตลาดอ้ำๆกระแสมาแรงมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตลาดที่มีอาหาร
ค่ะ อ้ำอ้ำและเอแฟร์ด้วยสองตลาดเออ
อ่ะอ้ำๆและเอแฟร์เป็นตลาดที่มาแรงมากๆขอไว้ครับขอไว้ได้แหละอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่แค่บอกอ้ำๆและเอแฟร์เป็นตลาดที่มาแรงมากเพราะว่านอก
อย่าลืมสิเธออ่ะเชียร์ เออ เธอคนเยอะขนาดนี้เธอหาว่าฉันไม่แรงได้ไงเนี่ยเออ
แรงแรงแรงเพราะว่าทุกอย่างที่พี่อ้ำพี่เอคัดสรรมาในตลาดนะครับมันไม่ใช่เป็นแค่อาหารที่อร่อยแต่มันเป็นบรรยากาศที่แบบบางทีผู้สูงอายุมานั่งรอเราทั้งวันเลยนะ
ใช่ใช่
คือเขาใช้พื้นที่ตลาดเราเหมือนเป็นพื้นที่แบบปลอดภัยที่แบบให้คนในครอบครัวมานั่งรอมีคุณยายมานั่งรอพี่อ้ำตลอดทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ย จนแบบเรารู้สึกเลยว่าการมาตลาดของพวกเราสามคนวันนี้มันมีความหมายมากๆเพราะว่ามีคนมารอเราจริงๆก็เลยอยากจะขอบคุณและอยากจะให้ทุกคนฝากแชร์ต่อแล้วบอกต่อตูมเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆฟันเฟืองเล็กๆในการทำตลาดนะครับก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าอยากให้
ค่ะ
support เศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยการที่พี่อ้ำพี่เอมาทำตลาดแบบนี้มันเหมือนเป็นการขยับให้มันธุรกิจการซื้อขายของพ่อค้าแม่ค้ามีรายได้ด้วยและคืนกำไรกับคนมาเดินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตฝากเป็นการเป็นงานนิดนึงนะครับฝากทั้งเอแฟร์แล้วก็อ้ำอ้ำต่างหลังจากนี้ด้วยนะครับพวกเราตั้งใจกันทำมากครับ
อืมค่ะ เชื่อไหม เขาตัดออกหมดเลย
เอาเหรอเอาเหรอ
ใช่จากที่ฉันโดนมาแล้วอะสัมภาษณ์เยอะแยะสัมภาษณ์เรื่องอื่นแค่ไม่เป็นวิ
งั้นเอาเรื่องส่วนตัวไหม งั้นเอาเรื่องส่วนตัวไหมใครมารอคุณที่ตลาดบ้างโอเคครับ
ไม่เอาใช่ไหมพูด เอาเอแฟร์แล้วกัน
ใครมารอพี่เอที่ตลาดดีกว่า
ไม่เป็นไรเอาอ้ำแฟร์ดีกว่า
วันนี้พี่เอมากับคนคนหนึ่ง
ค่ะค่ะก็พี่ประตูมแล้วก็พี่อ้ำมาหลายคน
อุ้ย
ใช่เขามาเอแฟร์บ่อยมากคนคนนี้เขาอยากรู้ก็คือ
ไม่ใช่คนคนเดียว ค่ะคือ
อยู่แถวๆเนี้ยแหละอ่า
เปิดตัวหรือยังหรือยังไงหรือความสัมพันธ์เป็นยังไง
อย่าพูดอีกอะแตกโอเคคุยเรื่องอื่นดีกว่าพี่เล็กขา
อ่ะก็ขอให้ทุกคนมาเอแฟร์นะคะ พี่เอเขาก็เป็นคนที่ มีมีลิ้นลิ้นเขาเรียกลิ้นจระเข้อะกินอะไรอร่อยหมดเขาจะรู้ว่ารสชาติของความอร่อย
ค่ะ เอ๊ะชมหรือด่าเนี่ยชมว่าลิ้นจระเข้กินอะไรอร่อยหมด
เอาเหรอ
โอเคพูดเล่นกัน
เอาลิ้นลิ้นลิ้นดีอ่ะเขา taste ดีเรื่องการกินแต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าอ่ะไม่ได้สนใจอะไรมากมายเพราะเขาอยากจะสวยไงอ่าแต่เขาก็คือเป็นคนที่เลือกร้านค้าได้ดีดีมากๆอันนี้ต้องยอมรับนะคะ
มุมมามบ้างอะไรปะ
แล้วก็ขอให้พี่เอประสบความสำเร็จมันมากๆเนาะมากกว่านี้ค่ะ
เหมือนกันค่ะขอให้สำเร็จครึ่งหนึ่งของน้องก็พอ
ไม่ไม่น้องได้ครึ่งเดียวของพี่ก็พอค่ะ
เหมือนกันนะคะมาตูมด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะฮะ
ฝากด้วยนะคะ
ไม่ว่าอะไรก็ตามลองให้เงินพิธีกรบ้างก็ดีฮะ
ได้เลยค่ะนี่ไม่ให้เลยพิธีกรล่าสุด
อ่าได้ค่ะ คนนี้ไม่เคยให้เลย
ไปหาหมอเล่าสิ
อ๋อล่าสุดไปทำงานให้พี่อ้ำครับก็โดนฉีดเส้นเสียงไปหมื่นกว่าบาทแต่พี่อ้ำให้เงินคืนมาครับพันหนึ่งครับ
เออ
กัดกัดทุนไปเก้าพันแต่ไม่เป็นไรฮะทำด้วยใจ
เดี๋ยวพวกออกอันเนี้ยเอแฟไม่ออกเราออกอันนี้เชื่อไหม
ตั้งแต่คบกันมานี่รู้สึกว่าช่วงนี้บาทสุดมากเลยครับเพราะว่าพี่อ้ำจะแบบขอบใจนะ
ขอบใจนะพี่กายขอบใจขอบใจนะเอ
เป็นเอ่อ thank you thank you ไอเดียค่ะไอเดียค่ะ
ได้ครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผม
ฝากเอแฟค่ะ
ฝากด้วยนะคะฝาก A Fair ฝากอ้ำอ้ำแฟร์ด้วยนะคะ
ใครอยู่แถวๆนี้จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็อย่าลืมมาเซ็นทรัลชลบุรีนะคะ มาดูเอแฟร์มาช้อปปิ้งอาหารการกินเยอะมาก
ย้ำวันก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะคะ ทั้งหมดสิบสามวันเนี่ยนับไปสิบสามวันน่าจะเสร็จวันที่เท่าไหร่นะคะถึงวันที่เจ็ดกันยายนเนี่ย
ถึงวันที่เจ็ดครับวันที่เจ็ด ผมผมทำตลาดนี่แหละฮะถึงวันที่เจ็ดนะครับ
ใช่เจ็ดกันยาคือทำงานเยอะเกินจนจำวันอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะ
วันที่หนึ่งมีการประกวดครับผม
วันที่หนึ่งมีการประกวดด้วยเดี๋ยว
ใช่เป็นเป็นเทศกาลวิ่งควายพอดี
เออมิสมิสควีนเอแควร์วิ่งควายเดี๋ยวค่ะพอดีเออควายเป็นเออสัญลักษณ์ของจังหวัดชลบุรีเดี๋ยวค่ะเราก็ประกวดมิสควีนอยู่แล้วก็เลยเป็นมิสแกรนด์เอเออมิสควีนเอแควร์
ชลบุรีใช่ครับพี่เอ ใช่ ใช่จะมีการประกวดสามรอบครับมีวันที่หนึ่งวันที่สามและวันที่ห้า
วิ่งควาย โอเคจัดประกวดด้วยคุณเต้นะคะเออนะคะ
ใช่
ค่ะ
โอเค